سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่าน เข้าสู่บทเรียน วิชาฟารอเอ็ด คือวิชาที่ว่าด้วยการแบ่งมรดก ตามบัญญัติแห่งศาสนาอิสลาม ซึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ รายละเอียดของมัน มากพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็บทเรียนต่อๆไปก็จะค่อยๆยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามแต่พี่น้อง ผมได้สั่งให้ เจ้าหน้าที่นะครับ ได้ โหลดนะครับไฟล์ต่างๆทั้งหมด ทีละตอนทีละตอนทีละตอน ตอนละประมาณ 25-30 นาที โหลดลงไปใน YouTube แล้วนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องวิชาฟารอเอ็ด พี่น้องเอาสมุดมาเล่มหนึ่ง เขียนไว้เลยนะครับว่าตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3ตอนที่4ถ้ายังไม่ได้ฟังตอนไหน วาญิบเลยนะต้องฟังตอนนั้น หมายความว่าถ้าต้องการเข้าใจ วิชาฟารอเอ็ด การแบ่งมรดกแบบอิสลามนี่นะครับ ถ้าต้องการเข้าใจแบบละเอียดถี่ถ้วนเลย ต้องฟังทุกตอนเลยเพราะว่าทุกตอนนั้นมันจะเกี่ยวโยงกันตั้งแต่แรกถึงตรงกลางตรงกลางไปถึงตอนต้นตอนต้นไปถึงตอนท้ายมันเกี่ยวโยงกันหมดเลย พอเวลาจะเอาไปใช้จริงๆปั๊บเนี่ย ต้องพิจารณาทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วน เริ่มจากมีการตายเกิดขึ้นปั๊บ อ้าวมรดกยังแบ่งไม่ได้ ต้องจัดการอะไรก่อนอันนี้เรียนไปแล้ว นะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นเลย อ้าวพอแบ่งมรดกเรียบร้อยแล้วดูซิ สิฟะ ลักษณะของคนที่จะรับมรดกของกันและกันนั้น ยังอยู่ในสภาพที่ สามารถสืบมรดกหรือรับมรดกของกันและกันได้หรือเปล่า แต่งงานยังถูกต้องหรือเปล่าอยู่ในสภาพหย่าหรือเปล่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นสิ่งที่มีรายละเอียดที่พี่น้องต้องฟังทุกตอน นะครับ พี่น้องครับ เรากำลังอยู่ในบทเรียนที่4ทวนของเก่านิดนึงบทเรียนที่4นี้ประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1ก็คือสาเหตุของการสืบมรดก ก็คือหมายถึง คนหนึ่งตาย มีคนกลุ่มหนึ่งจะรับมรดกจากผู้ตาย มีสาเหตุอะไรบ้าง ในบทเรียนนี้ แจ้งเอาไว้ทั้งหมด3สาเหตุด้วยกันใหญ่ๆแต่ว่าแต่ละสาเหตุนั้นเนี่ยพี่น้องมีรายละเอียดที่มากพอสมควรที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว ทวนก่อนสาเหตุใหญ่ๆ สาเหตุที่ให้มีการรับมรดกของกันและกันได้ หรือสาเหตุของการสืบมรดก 1. ผู้ตาย กับผู้รับมรดก เป็นทายาทโดยชอบธรรม เป็นเครือญาติโดยชอบธรรม ตามบัญญัติอิสลาม คำว่าเป็นทายาทโดยชอบธรรมตามบัญญัติอิสลามคืออะไร พี่น้องก็ไปทบทวนดูนะครับ ประการที่สองสาเหตุประการที่สอง ชายหญิง แต่งงานกันถูกต้อง ตามบัญญัติของศาสนา แปลว่ามีแต่งงานไม่ถูกต้องมีตัวอย่างบอกไว้แล้วในบทเรียนก่อนๆนู้น นะครับหรือในขณะที่มีการหย่าเกิดขึ้น อ้าวยังไม่ทันหมดอิดดะห์ ผู้หญิงก็ยังอยู่ในช่วงการรอคอย ระยะรอคอยหลังจากถูกหย่า ช่วงนั้นระยะรอคอยนั่นเอ๊ะมันจะรับมรดกของกันได้หรือเปล่า หรือเกิดการซื้อยากันหรือเกิดการฟาซัก การยกเลิกการแต่งงาน นะครับเกี่ยวกับแต่งงานเนี่ยอธิบายไปโดยละเอียดแล้วนะ ตอลากเป็นยังไง คุลอุนซื้อยาเป็นยังไง ฟาซักการยกเลิกการแต่งงานเป็นยังไง การลีอาน นะครับ การสาบาน ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำซินา โดยที่ผู้ตัดสินเรียกร้องให้มีการสาบานหลังจากลีอานแล้วเนี่ยลีอานแปลว่าอะไรหลังจากลีอานแล้ว รับมรดกของกันและกันได้ไหมถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องเสียชีวิตลง อันนี้รายละเอียดได้บอกกับพี่น้องไปแล้วและสาเหตุที่3ก็คือการเป็นอดีตนายทาส เป็นอดีตนายทาสนะครับตรงเนี้ยรายละเอียดเราได้เรียนรับรู้ไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของบทเรียนที่4นี้ หัวข้อใหญ่ๆหัวข้อที่2ก็คือ สาเหตุของการถูกตัดสิทธิ์ในการรับมรดก สาเหตุของการถูกตัดสิทธิ์ในการรับมรดก หัวข้อนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกัน นะครับเรียนไปเรื่อยๆ พอถึงกลางคาบจบบทเรียนนั้นจะขึ้นบทเรียนต่อไปก็ต่อกันไปเลยนะครับมันจะได้ต่อเนื่องกันไปนะครับ ในบทเรียนที่4ผมเรียนให้พี่น้องไปแล้วนะครับว่ามี2หัวข้อใหญ่หัวข้อที่1สาเหตุของการสืบมรดกก็มี3ส่วน อธิบายไปแล้ว หัวข้อใหญ่หัวข้อที่2ก็คือ การถูกตัดสิทธิ์ในการรับมรดก มันมีสาเหตุอะไรบ้าง ดูต่อเลยนะครับคำอธิบายนะครับ ดูนะ สาเหตุของการถูกตัดสิทธิ์ในการรับมรดกข้อที่1ทายาทโดยชอบธรรม ได้ฆ่า เจ้าของมรดกตาย อ่านอีกทีนึงนะ ทายาทโดยชอบธรรม เช่นลูกเช่นหลานหรือภรรยาหรือสามี ได้ฆ่าเจ้าของมรดกตาย ประเด็นนี้ครอบคลุมถึงสิ่งต่างๆหลายประเด็นทีเดียว อธิบายส่วนนี้ก่อน นะครับอธิบายส่วนนี้ก่อนเดี๋ยวประเด็นครอบคลุมไปถึงเรื่องใดบ้าง จะอธิบายอีกทีหนึ่ง พี่น้องสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน นะไม่เคยรู้มาก่อนก็คือ เอาตัวอย่างง่ายๆก็แล้วกันผมเป็นลูก พ่อนี่รวยมากเลย ผมก็เป็นคนไม่ค่อยจะมีศาสนาก็เป็นมุสลิมละหมาดบ้างถือศีลอดก็เอาบ้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหอยากจะได้เงินก้อนโต ป๋าผมมีมรดกพันกว่าล้านสมมติอย่างนี้ มรดกนี่ยังแบ่งไม่ได้ หลักการอิสลามบอกแบ่งยังไม่ได้เพราะผู้เป็นเจ้าของมรดกยังมีชีวิตอยู่ ใช่ไหมยังแบ่งไม่ได้ทำยังไง วางแผนเลย วางแผนเลยไปหาซื้อปืนมาไปหาซื้อยาพิษมา ไปหาซื้ออะไรก็ตามแต่ที่จะเป็นสาเหตุที่ฆ่าพ่อเนี่ยให้ตาย ผมก็ไปซื้อปืนมาสมมุติอย่างนี้นะ อยู่ๆแล้วครับ พอเผลอคนไม่มีใครปั๊บเป็นปืนเก็บเสียงด้วยอ่ะ ยิงโป้ง พ่อเสียชีวิตเลยแล้วก็สร้างสถานการณ์อะไรต่างๆว่า มีผู้ร้ายมาลอบยิงทำนองนี้ พอผลการสืบสวนสอบสวนเรียบร้อยแล้วปรากฏออกมาว่าโอ้ลูกชายนี่นะฆ่าพ่อตาย หลักการอิสลามผู้ตัดสินทางการของศาสนาอิสลามตัดสินมาเรียบร้อยเลยมีพยานมีหลักฐานมีข้อพิสูจน์อะไรต่างๆเรียบร้อยเลยว่าลูกชายเนี่ยฆ่าพ่อเสียชีวิต พ่อก็มีมรดกมาก อย่างเนี้ยลูกชายไม่มีสิทธิ์ที่จะรับมรดกของคนที่เป็นพ่อ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่ง สามีภรรยา ภรรยาเห็นว่าสามีเนี่ยโอ้โหรวยมากเลยนี่ถ้าเกิดสามีตายนะ ตอนนี้เนี่ย เรายังไม่มีลูกด้วยกันถ้าสามีตายตอนนี้ปั๊บเนี่ยฉันได้1/4ของกองมรดกเลยนะ ถ้ามีเงิน100 ล้าน1/4ของกองมรดกก็25 ล้านฉันได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มีลูกกัน ลูกที่มีของผู้ตาย ภรรยาก็จะได้1/8เนี่ยเรื่องเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันหลังจากนี้นะ พูดอย่าเพิ่งเครียดนะ โอ้โหเอาตอนนี้ดีกว่านะวางแผนสังหารเลยไปซื้อยา พิษหรืออะไรก็ตามแต่มาใส่ในอาหาร สามีกินตาย พอตายเสร็จเรียบร้อยปั๊บนิวโดนวางยาตายเนี่ยน้ำลายฟูมปากเลย อ้าวกอดีผู้พิพากษามาสืบสวนสอบสวนหาพยานหาหลักฐาน ตัดสินจบคดี โดยมีพยานหลักฐานอย่างชัดเจนว่า ภรรยาเป็นคนเอายาพิษใส่ในอาหารให้สามีกิน ภรรยาเจตนาฆ่าสามีให้ตาย โดยเจตนานะ อย่างนี้ แม้ว่าสามีตายไปแล้วแม้ว่าภรรยาก็เป็นภรรยาถูกต้องตามหลักการอิสลามอย่างนี้รับมรดกไม่ได้ อย่างนี้รับมรดกไม่ได้เพราะ ผู้ที่เป็นเจ้าของมรดกถูกผู้รับมรดกคนหนึ่งฆ่าให้ตาย คนที่ฆ่าไม่มีสิทธิ์รับมรดกแปลว่ากรณีเนี่ย ภรรยาเขามีก็เหมือนไม่มีเนี่ยแหละ ไม่มีสิทธิ์รับมรดก เหมือนดังกรณีแรกผมเป็นลูกไปฆ่าพ่อตายลูกที่ฆ่าพ่อตายพ่อเป็นเจ้าของมรดกลูกไปฆ่าเจ้าของมรดกให้ตายโดยอาธรรมโดยเจตนา คนคนนี้ไม่มีสิทธิ์รับมรดก ลูกนั่นแหละไม่มีสิทธิ์รับมรดกจากคนที่เป็นพ่อนะครับนี่คือคำอธิบายแล้วก็ตัวอย่างช้าๆให้พี่น้องได้เข้าใจเอากลับไปดูในหนังสืออีกนิดหนึ่ง สาเหตุที่หนึ่งนะ ที่ทายาทถูกตัดสิทธิ์ในการรับมรดก ทายาทโดยชอบธรรมได้ฆ่าเจ้าของมรดกตายอันนี้พี่น้องก็เข้าใจรูปแบบพอสมควรแล้ว เขาก็อธิบายต่อประเด็นเนี้ย ประเด็นที่ทายาท ที่ไปฆ่าเจ้าของมรดกตายเนี่ยครอบคลุมถึงอะไรบ้าง ประเด็นที่หนึ่งครอบคลุมถึงเรื่องนี้ การฆ่าเจ้าของมรดกโดยเจตนา โดยเจตนาไอ้คำว่าโดยเจตนานี่ เป็นสิ่งที่ต้องอธิบายนิดหนึ่งพี่น้องโดยเจตนาคืออะไร ก็คือตั้งใจ ที่จะฆ่า โดยที่ใจนั้นจะหวังมรดกหรือไม่หวังมรดกก็ตามแต่ฆ่าโดยเจตนา ยังไง ป๋านี่ใช้ให้ไปขอเมีย ไม่เอา ป๋าไม่สนใจอะไรเลยไอ้เราก็รักผู้หญิงคนนี้มากทำไปทำมาแค้นจัดเลยถ้างั้นป๋าก็อย่าอยู่เลยแล้วกัน ใช้ให้ไปขอภรรยาให้ดันไม่ไปขอ อยู่ๆโมโหคว้าปืนมายิงพ่อเปี้ยงตาย อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าฆ่าเจ้าของมรดกตายโดยเจตนา แม้ว่าไม่ได้หวังในมรดก อาจจะมีมรดกไม่มากแต่ว่าสาเหตุที่อะไรนะโมโหแล้วก็ไปเอาปืนมายิงพ่อตาย หรือ ภรรยานะครับเห็นสามีไปเกาะแกะเกาะแกะกับคนนั้นคนนี้ เป็นยังไง เลยโมโหเลย เอาปืนมายิงเอามีดมาแทง ตายคาที่เลย อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าฆ่าโดยเจตนา ถ้าหากว่าเป็นสาเหตุให้เกิดการตายแล้วก็โดยไม่ได้เจตนาอันนี้ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการรับมรดกนะ ข้อห้ามในการรับมรดกตรงนี้คือฆ่าเจ้าของมรดกตายโดยเจตนาตัวอย่างที่ยกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ถ้า ไม่ได้เป็นการทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของมรดกตาย โดยเจตนา ถ้าไม่ได้เจตนา ไม่ถือว่าเป็นข้อห้ามของการรับมรดกตัวอย่างเช่น ก็มีนี่แหละครั้งก่อนนี่ถ้าพี่น้องติดตามรายการ อะไรนะอิสลามมีทางออก แล้วก็มีคนหนึ่งถามนะครับจากจังหวัดอะไรจำไม่ได้แล้ว คือผมในเวลาจำอะไรไม่ได้แล้วนึกไม่ออกทุกทีเลย พี่น้องเป็นเหมือนผมป่ะ <laughs> พอจำไม่ได้แล้วนึกไม่ออกทุกทีเลย คืออย่างนี้เขาถาม คนแถวๆบ้านเขาคุยกันคือลูกคนเนี่ยเป็นลูกที่ดีมาก นะครับมาเยี่ยมพ่อมาซื้อของให้พ่อพาพ่อไปสู่เราอยู่เป็นประจำเลยแต่ตนเองไม่ได้มีรถยนต์สี่ล้อเหมือนกับคนอื่นมีมอเตอร์ไซค์ ก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยซ้อนเอาพ่อซ้อนแล้วก็ไปตลาดบ้าง นะไปไหนบ้างไปสู่เราบ้างไปเยี่ยมญาติบ้างไปซื้อของบ้าง ก็อยู่อย่างเนี้ยโดยตลอดเลย มีอยู่วันหนึ่งพาพ่อไปตลาด นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมพ่อก็นั่ง พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บไปถึงทางแยกเกิดอุบัติเหตุรถชนโครม ตัวเองเนี่ยก็บาดเจ็บสาหัส พ่อตายคาที่ พอหลังจากที่ สิ่งต่างๆมันเสร็จสิ้นแล้วพ่อก็พอจะมีมรดกอยู่บ้างเป็นสวนยาง นะพี่ๆน้องๆมาโวยเลยบอกว่าไอ้คนคนเนี้ย ที่พาพ่อซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป เกิดอุบัติเหตุจนเป็นสาเหตุให้พ่อตาย ลูกคนนี้ไม่มีสิทธิ์รับมรดก เขาบอกว่าถือว่าลูกคนนี้ฆ่าพ่อตาย พี่น้อง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นคำถามเกิดขึ้นมาแล้ว อ้าวพี่น้องเรียนไปเมื่อสักครู่นี้แล้วถามว่าลูกคนที่ขับมอเตอร์ไซค์พาพ่อซ้อนท้ายไปเกิดอุบัติเหตุ จนกระทั่งพ่อตายเนี่ย ถามว่าลูกคนนี้มีสิทธิ์รับมรดกไหม พี่น้องว่าไงเรียนไปเมื่อกี้นี่เอง คำตอบก็คือมีสิทธิ์รับมรดก เพราะการที่พ่อที่ตาย นะครับ ไม่ได้ลูกนั้นไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อตายโดยเจตนา แต่บางครั้งเกิดอุบัติเหตุอย่างเนี้ยไม่ถือว่าเป็นสาเหตุของการห้าม รับมรดก นะครับไม่ถือเป็นสาเหตุของการห้ามรับมรดกนะครับส่วนเป็นสาเหตุในการห้ามรับมรดกก็คือฆ่าตายโดยเจตนา อย่างเนี้ยอัลลอฮ์อยู่กับพ่ออย่างดีๆก็พาพ่อไปนู่นพาพ่อไปนี่ไปเยี่ยมพ่ออยู่ตลอดเวลาทำการปฏิบัติพ่ออย่างดีเลยพอเกิดอุบัติเหตุปั๊บโดนรถชนตัวเองก็เจ็บสาหัสพ่อก็ตาย อย่างเนี้ยการตายของพ่อ นะครับโดยที่ลูกพาซ้อนมอเตอร์ไซค์ขึ้นไป ไปซื้อของในตลาดอย่างนี้การตายของพ่อไม่ได้ถูกลูกชายคนนี้ฆ่าโดยเจตนา นะครับไม่ได้ถูกลูกชายนี่ฆ่าโดยเจตนาแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วมันก็เกิดการตายเกิดขึ้น อย่างนี้ลูกที่ขับมอเตอร์ไซค์นี้มีสิทธิ์ได้รับมรดก จากคนที่เป็นพ่ออย่างสมบูรณ์เลยเพราะลูกนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้พ่อตายไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าพ่อให้ตายอย่างนี้เป็นต้นตรงนี้ต้องอธิบายโดยละเอียดเพราะว่า พี่น้องบางคนได้รับข้อมูลไปสมัยก่อนๆว่า ถ้าเจ้าของมรดก ตายโดยที่คนที่เป็นผู้รับมรดกเป็นสาเหตุให้เกิดการตายอย่างเนี้ย รับมรดกของกันและกันไม่ได้ผิดเลย ต้องฆ่า เป็นสาเหตุให้เกิดการตายโดยฆ่าโดยเจตนา ถ้าฆ่าโดยเจตนาอันนี้แหละ เป็นสาเหตุ ที่ไม่สามารถรับมรดกของผู้ตายได้นะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งก็อธิบายไปแล้ว ดูประเด็นที่สอง การฆ่าผู้ที่เป็นเจ้าของมรดกให้ตายโดยเจตนาตรงนี้หมายถึงอะไรครอบคลุมถึงประเด็นที่สองตรงนี้ เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการฆ่าเจ้าของมรดก เอาง่ายๆลูกชายนี่แหละ สมรู้ร่วมคิด ไม่ได้เป็นคนฆ่า ไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าด้วยตัวเอง แต่ว่า มีพี่น้อง 4-5 คน เฮ้ยย่อเราเนี่ยมีมรดกเยอะนะ <coughs> ย่อเราเนี่ยมีมรดกเยอะนะ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ย่อเนี่ยอยู่ไปอีก10 ปี15 ปีเราเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามรดกตอนนี้เดี๋ยวย่อเอาไปลงทุนทำอะไรเดี๋ยวก็เจ๊ง แล้วก็มีมาแล้วเจ๊งมา2 รายการแล้วเหลืออยู่100 กว่าล้านเอางี้ดีกว่าเว้ยเรา4 คน รวมตังกัน ไปจ้างมือปืนมานะครับสมรู้ร่วมคิดนะครับสมรู้ร่วมคิด แล้วก็เผอิญไปจ้างมือปืนมามือปืนมายิงโป้งตายมือปืนเนี่ยไม่ใช่ทายาทแต่ทายาทก็คือนี่ลูก4คนเนี่ยเป็นทายาท ใช่ไหม พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงต่อพี่น้อง ไปช้าๆ ก็ผู้ตัดสินหรือกอดีมาสืบสวนสืบอะไรจับมือปืนได้มือปืน ให้คำอะไรนะ ให้ปากคำว่าเนี่ยได้รับการค่าจ้างมาจาก4คนนี่แหละที่เป็นลูกของผู้ตาย นั่นแหละ ถ้าผลของคดีออกมาอย่างนั้นคดีจบลงด้วยการที่ตัดสินทำให้4คน5คนเนี่ยมือปืนคนหนึ่งพี่น้อง4คนลูกชายของผู้ตายติดคุกหมดเลย หรืออาจจะถูกตัดสินประหารชีวิตก็แล้วแต่เอาเมื่อติดคุกก่อน ถูกตัดสินอย่างนี้ปั๊บอ๋อ ลูกชาย4คนเนี่ยไม่มีสิทธิ์รับมรดกเพราะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการฆ่าเจ้าของมรดกให้ตาย นะเข้าใจนะ เข้าใจแล้วผ่านเลย ประเด็นที่3นะ ประเด็นที่3เดี๋ยวนะ ประเด็นที่3เป็นผู้มีส่วนร่วม เป็นผู้มีส่วนร่วม ในการฆ่าเจ้าของมรดก มีส่วนร่วม เมื่อตะกี้นี้ข้อที่2เนี่ยสมรู้ร่วมคิดวางแผน ใช่เช่นเดียวกันเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการฆ่าเจ้าของมรดกให้ตายก็ไม่มีสิทธิ์รับมรดกจากผู้ตาย เผอิญมีส่วนร่วม นะครับ ยิงนัดแรก มือปืนมายิงนัดแรกไม่ตาย เอานัดที่สอง ลูกเป็นคนลงมือเองนะเป้งนี่เขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการฆ่า หรืออะไรล่ะ ดูต้นทาง เป็นผู้ดูต้นทางคล้ายๆกับ มีความคล้ายๆกันข้อที่2ข้อที่3เนี่ยเอาเป็นว่าสมรู้ร่วมคิดแล้วก็มีส่วนร่วมเลยเอาข้อ2ข้อ3นี่มารวมกัน ก็ถือว่า คนที่มีอะไรนะมีส่วนร่วม หรือสมรู้ร่วมคิด ในการที่จะฆ่าผู้เป็นเจ้าของมรดกให้ตาย โดยเจตนานะตรงนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตาย นะครับ ไปไวนิดนึง ข้อที่4นะครับ ข้อที่4นี้ ผู้ที่เป็นทายาทไม่มีสิทธิ์รับมรดกเหมือนกัน ทายาทคนนั้นเป็นพยานเท็จ พี่น้องทางนี้นะเป็นพยานเท็จ จนเจ้าของมรดกนี้ ถูกพิพากษาประหารชีวิต ถูกตัดสินประหารชีวิต เป็นพยานเท็จ พอมาตอนหลัง ทำไมรื้อฟื้นคดีกันใหม่ หลังจากตัดสินประหารชีวิต คนคนหนึ่งไปแล้ว เอาสมมติลูกนะครับพ่อถูกจับด้วยคดีหนึ่ง ลูกมาเป็นพยานเท็จพี่น้อง เป็นพยานเท็จเป็นสาเหตุให้พ่อเนี่ยถูกฆ่าตาย อาจจะเป็นการวางแผนหรืออะไรมาก่อนหน้านั้นวัลลอฮุอาลัมแต่ข้อสำคัญก็คือเป็นพยานเท็จทำให้เจ้าของมรดกตาย พอหลังจากปิดคดีไปแล้วอ้าวได้หลักฐานชิ้นใหม่มาสืบไปสืบมาอ๋อไอ้ลูกนี่มันกลุการโกหกเป็นพยานเท็จ จึงเป็นสาเหตุให้การตัดสินตรงนั้นมันผิดพลาดไป จนกระทั่งผู้ที่เป็นเจ้าของมรดกเนี่ยถูกตัดสินประหารด้วยการอาธรรม นะอันเนื่องมาจากพยานเท็จ นะครับได้มายืนยัน ตรงเนี้ยหลังจากสืบสาวราวเรื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่น้องจำไว้นะ คนที่เป็นพยานเท็จ จนเป็นสาเหตุให้เจ้าของมรดกถูกตัดสินประหารชีวิตคนที่เป็นพยานเท็จนั้นนะครับสมมติว่าเป็นลูกชายหรือหลานชาย ก็ไม่มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายที่ถูกประหารชีวิตไป เพราะอะไรเพราะว่าเป็นสาเหตุ โดยเจตนาเป็นพยานเท็จให้บุคคลที่เป็นเจ้าของมรดกถูกตัดสินประหารชีวิต เป็นต้น นะครับ นี่คือสิ่งที่ให้พี่น้องได้เข้าใจนะที่บอกว่า สาเหตุของการสืบมรดกที่ถูกตัดสิทธิ์หรือไม่สามารถที่จะรับมรดกของผู้ตายได้เนี่ยประเด็นแรกที่หนึ่งก็คือฆ่า ผู้ที่เป็นทายาทเนี่ยฆ่าเจ้าของมรดกให้ตายโดยเจตนาก็ครอบคลุมถึงสิ่ง4ประการที่อธิบายไปแล้ว ประเด็นที่5ครอบคลุมถึงเรื่องอะไรอีก ข้อที่5นี้เป็นผู้ติดสินบนเจ้าหน้าที่ ให้มีการประหารชีวิตเจ้าของมรดก ไม่ได้เป็นพยานเท็จแต่ว่าจ่ายเงินนี่จ่ายเงินสินบน จ่ายสินบนให้แก่ใครจ่ายสินบนให้แก่เจ้าหน้าที่ ให้มีการประหารชีวิตเจ้าของมรดก พอสืบไปเรียบร้อยปั๊บอ้าว มีการทำในลักษณะที่สกรปรก มีการจ่ายเงินใต้โต๊ะให้แก่ผู้พิพากษา มีการติดสินบนให้แก่คนตัดสินสมมติอย่างนี้ หลังจากนั้นพี่น้องครับพอสืบสาวราวเรื่องชัดเจนแล้วอ๋อไอ้ลูกทรยศ อ๋อพี่ชายทรยศอ๋อน้องสาวทรยศ ดันเอาเงินนะครับไปติดสินบนให้แก่ผู้พิพากษาทำให้ผู้พิพากษานั้นตัดสินคดีความในลักษณะที่อธรรมสั่งประหารชีวิตเจ้าของมรดก อย่างเนี้ย พอสืบสาวราวเรื่องเรียบร้อยแล้วอ้าวผู้พิพากษาติดสินบนใช่ไหมรับสินบนอันนี้ผิดนี่ นะครับก็รื้อฟื้นคดีกันมาใหม่อย่างเนี้ย คนที่เป็นผู้ติดสินบนเอาสินบนมาให้เจ้าหน้าที่เบี่ยงเบนคดีจนกระทั่งผู้พิพากษาตัดสินประหารชีวิตเจ้าของมรดก คนที่เป็นลูกที่ไปติดสินบนนี่แหละไม่มีสิทธิ์รับมรดก ของผู้ที่เสียชีวิตไป อย่างนี้เป็นต้นพี่น้อง ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องต้อง ทำความเข้าใจทีละขั้นตอนนะ ดูประเด็นที่6คิดว่าคงจะเป็นประเด็นเกือบสุดท้ายแล้วที่6เวลาเกือบจะหมดแล้ว เป็นผู้จ้างวานให้มีการฆ่าเจ้าของมรดกคล้ายๆกัน ผู้จ้างวานก็เหมือนกันแหละพี่น้องมีส่วนร่วมสมรู้ร่วมคิดไปจ้างเขาให้มีการฆ่าเจ้าของมรดกนี่ตรงเนี้ยเกิดขึ้นเยอะในกรณีบ้านเรานะเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสังคมอื่นที่ไม่ใช่สังคมมุสลิม ส่วนสังคมมุสลิมเป็นยังไงนะ ไม่ได้ฆ่าเจ้าของมรดกให้ตาย แต่ว่าเจ้าของมรดกตายเองแต่พี่น้องเนี่ยคดีส่วนใหญ่ของมุสลิมนะก็จะมาทะเลาะกันขัดแย้งกันต่อสู้กันขึ้นโรงขึ้นศาล ที่ทางนะหมดไปให้แก่ทนายเยอะเลย ทนายมันก็ลงดูตัดสินกันเฮ้ยถ้าชนะความตรงเนี้ยฉันได้เท่าไหร่ นะที่มีอยู่10ไร่ไร่ละ5ล้าน10ไร่ก็50ล้านสมมุติอย่างนี้นะโอ้โหเอาฉันเอาครึ่งหนึ่งเอาเปล่า ถ้าไม่งั้นเองแพ้นะเองแพ้แล้วเองไม่ได้อะไรเลยนะโอ้โหเอาได้ พอเสร็จเรียบร้อยพับให้เขาไป25ล้าน5ไร่ นี่แหละเราหมดหนี้สินอะไรเขาเรียกว่าหมดมรดกไปกับคนที่เป็นทนายกันเยอะนี่ส่วนใหญ่สังคมมุสลิมมีปัญหาอย่างนี้ นะครับดูข้อที่7เลยข้อสุดท้ายแล้วข้อที่7เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าเจ้าของมรดกให้ตายนะครับหรือเป็นผู้ทำการใดๆอันเป็นเหตุให้เจ้าของมรดกถูกฆ่า ทำการใดๆ หมายถึงว่าให้ความสะดวกก็ได้หรืออาจจะเป็นการชี้ช่องทางก็ได้หรือให้ความ สะดวกหรือให้ทางหนีทีไล่แก่ผู้ที่เป็นมือปืนก็ได้ทั้งหมดเลย มีส่วนร่วมในการทำการใดๆก็ตามแต่ อันเป็นเหตุให้เจ้าของมรดกถูกฆ่าตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน คนที่มีส่วนร่วมอย่างนี้ทั้งหมดครอบคลุม7ประเด็นตรงนี้ ไม่มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตาย นะครับเอาละเวลาหมดลงแล้วนะครับวันนี้คงได้ข้อเดียว คือข้อที่1สาเหตุที่ ถูกตัดสิทธิ์ในการรับมรดกนะสาเหตุที่ถูกตัดสิทธิ์ในการรับมรดกก็นี่แหละ มีทั้งหมด7ประเด็นด้วยกันที่ ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วก็นักเรียนนักศึกษาทั้งหลายในวิชานี้นะครับถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ฟัง แล้วก็ขาดไปคาบหนึ่งคาบต่อไปไปฟังคาบต่อไปเลยไอ้คาบตรงเนี้ยที่อธิบายโดยละเอียดในวันนี้ ท่านก็จะขาดความรู้ไปโดยปริยาย ดังนั้นพยายามหาฟังให้ได้ทุกตอนนะเกี่ยวกับวิชาฟารอเอ็ดนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับต้องจากทุกคนไปเพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
سبحان الله وبحمده.